กูเบื่อที่จะเวียนเทียนแล้วไป ไปหมดเวลาอุ้ย
โอ้ อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับ EngBearCH Channel เองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับอิงแล้วก็
Mirin_NS ครับผม
ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับน้องมิลินนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นกับ Roblox กับแบบที่ชื่อว่าMinus Decendance นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่เรา จะต้องหนีผีแล้วก็ลงไปแต่ละชั้นนะครับ ชุดสวยเนี่ย
นี่คืออะไรแค่คนไหม
ใช่ ก็คนไง เฮ้ยเกมเริ่มแล้วเหรอ เกมเริ่มแล้ว เกมเริ่มแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เกมเริ่มแล้ว
อ่ะจบแล้วหรือ
ตายห่าหมดแล้ว
รอบเมื่อกี้คือ <laughs> โคตรโหดเลยกูโดนแบบไปทางไหนก็ไม่รอด
ซึ่งเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมที่เราจะต้องเปิดสวิตช์ในแต่ละชั้นเนาะ ซึ่งระหว่างที่เราจะเปิดสวิตช์ก็จะมีผีมาด้วยนะครับ ซึ่งมันน่ากลัวมากๆ ถ้าตอนที่เราอยู่คนเดียวอะ
ใช่แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็คือแบบ ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่
ไม่น่ากลัว
อันนี้คือ หลอดไฟอีกแล้ว
ใช่ได้หลอดไฟ อันนี้คือยาล่องหนนั่นเองนะ แต่เราจะเรียกว่ายาหลอดไฟ <laughs> เรียกว่าหลอดไฟดีกว่านะ ง่ายดี
มองแวบแรกนึกว่าแบบอ้อหลอดไฟมาทำอะไรวะ
นั่นดิ เอ้ยแต่พี่ว่านะไอหลอดไฟเนี่ยมันเอาไว้เพิ่ม พี่ว่านะไอหลอดไฟเนี่ยมันเอาไว้เพิ่ม
อุ้ย พี่อิงเป็นไร
พี่เจออะไร พี่เจอผีแต่แรกเลย แล้วเป็นผีอะไร ผี เป็นผีหลายตาเอง
เจอตรงไหนอะหนู
ผีหลายตาเนี่ยมันจะทำให้วิ่งเร็ว แบบมันวิ่งเร็วมากนะตัวนั้นอะต้องระวัง ชื่อว่า Eye Master
มันไม่ได้เครื่องไอ้นั่นนะไม่ได้เอาไว้ดูผีเลย
อยากได้ไอ้นั่นเนาะ มันดีอยู่
โอ้ my god ใช่
ทำไมฉันมาฉันกรี๊ดเลยวะ
เออวิ่งอ่ะเปิดงานด้วยการกรี๊ดเลยหรือ
ตกใจ
ตกใจอะไรอยู่ไหน
มันมีคนกับกระโดดขึ้นมาตกใจด้วยว่าผีแบบพุ่งมา โอ้มาแล้ว มาแล้ว
นอนนอนตาแดง
ระแวงระแวงระแวงโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
นอนนอนเอานอนเอา ตาแดงนี่คืออะไร อยู่ดีก็
แบบตาดำบ้างตาแดงบ้างใช่ไหมอุ้ยมันไปแล้ว เอาแล้วมันไปเล่าทำไม
เกือบตายตั้งแต่ต้นเกมแล้วไม่ละกู30 วิ อย่าเพิ่งตาย
ไปแล้ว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 
ไปอย่าไปหรอกอย่าไปหรอก
ร
เฮ้
อแล้ว
ยผีตัวเดียว
ซึ่งแบบนี้ก็จะมี power กับออกซิเจนนะครับ ซึ่ง power ก็คือแบบ ถ้ามันหมดเราก็จะไฟดับนั่นเอง ส่วนออกซิเจนนะครับก็คือแบบถ้ามันหมดเราก็จะหายใจไม่ออกแล้วก็อาจจะตายได้ เอาอีหามาอีกแล้ว
เพื่อนคุย มันอยู่ไหนมองไม่เห็นมันดำอะ
เออพี่ยังมองไม่เห็นเลย
สายตายังไม่ค่อยดีอยู่ช่วงนี้
<laughs>
มาดิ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 หมดเวลา
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลายังไม่กลัว ไป
เอ้ย
เออ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหวว่ะไหวว่ะ
ตอนแรก
คุณรู้สึกไงกับเกมนี้บ้างครับ
รู้สึกว่าผมไม่เป็นประโยชน์เลยครับ อยู่เฝ้าโต๊ะอย่างเดียว เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไปกดปุ่มได้ปุ่มหนึ่ง
ปุ่มหนึ่ง
สุดยอด
สุดยอด
ปุ่มหนึ่งเลยนะ
พี่ยังไม่เปิดสักปุ่มหนึ่งเลย
พี่กดมาเยอะแล้ว
อ๋อ
หนูว่านะคลิปทั้งเดือนเนี่ยคลิปฟีดกับพี่อิงแน่เลย
อืม เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ยังไงรอบหน้าก็เอาคนอื่นมาด้วยเยอะ
เอ้ยจัดไปจัดไป
ๆอะไรอ่ะไอ้ลูกตุ้มที่เอาไว้ฟาด หน้าผีนะ
เฮ้อ ฮะ โอเค
ล่อผีเหรอ
เดี๋ยว ใช่ใช่มันน่าจะเอาไว้ล่อผีนะถ้าพี่คิดอ่ะ
แล้วมันจะอยู่จนท้ายเกมเลยป่ะแบบลองวาง
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะไอ้ปุ่มเนี้ย
เฮ้ยอะไร
ไม่แน่นะ
ลองวาง
ไม่แน่นะไอ้ปุ่มเนี้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ยมันฆ่าเพื่อนไปแล้วคนนึงเอ้ยอยากไม่ฆ่าอ่ะอุ้ยเมื่อกี้พี่เจอตาสีฟ้าๆเลยตรงนั้นน่ะ
ไม่วางไหมต้องวางไหม
ไม่ต้องวางไว้
วายกูวางไปแล้วไอ้เหี้ย ผีน้อย ยืนยันคำเดิมผีน้อยแคสเปอร์ เห็นแล้วอยากกินเยลลี่ลูกตาเลยโอ้โห
ฮะ เฮ้ยกินแล้วดิพี่อยากกิน
เอ้ยไม่เคยกินเลยอยากกินมาก
เออเนาะ
เกี๊ยวนึบ
เคี้ยวหนึบดึบ โอ้มันมาแล้ว
เนี่ยที่บ้านซื้อส้มตำมาบังคับให้กินผมจะพยายามลดคำหยาบแล้วมันหยัดศัพท์ใหม่ขึ้นมาเยอะๆครับ
<laughs>
ถึงจะทำไม่ได้ก็เถอะ
พี่เหรอพี่ก็ควรลดกรีดได้แล้วนะ
หนูว่าเราเนี่ยคลิปเนี่ยพี่กินเยอะสุดแล้วมั้ง
มั้ง
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในสรุปไปเที่ยวในป่าหรือในฟาร์ม
ป่า
ล่าสุดไปเที่ยวแบบอวกาศแล้วล่าสุด
เอา <laughs> ไม่เดินไปให้ประตูหนีบหัวมึงตายหาเลย
โอ้เอา
จบอ่ะเร็วจังวะ
เออก็ง่ายอยู่นะก็เราไม่ได้ไปกดปุ่มอ่ะมันก็เลยง่าย
เออก็ตาแรกๆเลยไงประเด็น
<laughs>
ต้องรอดูตาท้ายๆ
อืมร้องเลยอ่ะอยู่คนเดียว
คิดแตก
เขาทำอะไรกันนะ เดินวนรอบโต๊ะเหรอ
เขาเวียนเทียน
อุตส่าห์ยันโต๊ะเปล่า
เวียนเทียนกันอยู่
อืม
มีธูปมีเทียนมีดอกไม้แล้วก็เนี่ยแหละก็โอเคเวียนเทียน ตรงนู้นไม่มีผีใช่ไหมไม่
พี่อ่ะเกลียดผี
น่ามีเราไปดีกว่า
พี่อ่ะเกลียดผีที่เป็นตัวละครคนมากที่สุดแล้วมันแบบ บางทีเราก็ไม่รู้นะเว้ย
จะรู้ก็ไอต่อเมื่อแม่งเดินติดโต๊ะเฉยๆอะ
เออใช่ใช่
เพื่อนเราขอกดปุ่มบ้างสิ โอเคเพื่อนขอบคุณมากสองปุ่มแล้ว <laughs> เดินมากับเพื่อนไม่ใช่เจอผีนะ อุ๊ยเพื่อนแบ่งกันกดวะ หรือมันไม่เห็นวะ
อุ้ยสาวไม่น่ากลัว
ไม่กดเหรอ อ้าว เฮ้ยเรากดปุ่มหรือ กลับอุ้ยเพื่อนน่ากลัวมาก
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทางนี้เลยกันนะครับทุกคน
ตรงนี้น่าจะกดหมดแล้ว
โอเคเจอปุ่มหนึ่งละ
รู้สึกเดินช้า
ใช่เกมมันต้องเดิน
ไม่ใช่เดินมาสวนหน้าผีเนี่ย โอเคไม่ปลอดภัย
ปลอดภัย 100%
Good job <laughs> โอเค อยากเดินไปฝั่งนู้นโอเคเพื่อนเดินไปแล้ว มันจะไม่เจอผีใช่ไหม
ไม่ว้ามันมาแล้ว
เหมือนตรงนี้น่าจะมีคนกดไปแล้วมั้งเฮ้อ
ผีมาแล้วผีมาตรงกลางแล้ว
ฝั่งไหน กูจะกลับได้ไหม
มันอยู่ตรงกลางอยู่มันอยู่ตรงกลางใจเย็นๆ เฮ้ย ว้ายผีมาทางพี่ว่ะ
โอ้ยเวียนเทียนกันอยู่เหรอ
ผีมาทางพี่ว่ะเอามันกลับมา
เฮ้ยกู
มา
โอเคทันรวมตัวกันทัน ผีนี่อีกแล้วเหรอโอ้
อีผีล่องหนสีแดง สวัสด
ผีล่องหนเลยแหละผีล่องหนอีกแล้ว
ี เอากำใครตายวะนั่นน่ะ
อู้
ไปแล้ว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 
คนตาย
ไปแล้วไม่ได้ไปสักทีเดียว
ต้องรอมใช่หรือไม่ <laughs> ไอ้เรียบร้อย
ต้องลองหนมาปะเนี่ยกำแล้วถ้ากูเดินมาทางนี้ผีแม่ง
เดินมาเลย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 
เฮ้ยผีล่อมาฝั่งโน้นเด้ อีเฮียเอ้ย
วายทะลุหลังผีมาเลยไม่ไปหรอก อะ
ลองหนก็ได้วะแม่ง อีผี
มันเปลืองไงมันเปลือง เออ
จะมีเพื่อนไหมอะ ไม่มีเพื่อนโดนขังใช่ไหม
ไม่มีเพื่อนนะไม่มี รอดหมดรอดหมด
โอเค ตานี้จบไวไหมเนี่ยหรือปกติ
ปกติปกติแค่มันลุ้นๆหน่อย เออเอา EDT นี่ไง EDT ได้แล้ว ไอ EDT ก็คือเราจะสามารถดูผีได้นะว่าผีอยู่ใกล้หรือไกลหรือปลอดภัยไหม เออก็จะดีหน่อยอันนี้
ไปตานี้ผ่านไปได้ด้วยดีมีเพื่อนตายไปคนหนึ่ง หรือสองไม่รู้เรื่อง
<laughs>
โอเคได้อันนี้มาแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ใช่มันดีมากจริง
อันนี้แบบน่าจะแบบให้ได้ตั้งแต่เริ่มเกมก็ดีเลยนะว้ามาแล้วอีผีตาลายอีผีตาหลายช่างแม่งยังไงก็
อะไร
ๆใช่ก็ตาหลาย
ตาหลาย What is it
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอากูจะไปกดปุ่มตรงนู้นนะ กำลังจะเดินไปเลย
อ้ายมาแล้วมาแล้วอ้ามันมาทางนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คือจะวิ่งไปทางนั้นได้ไหมเนี่ย ผียิ่งตัวดำๆไปข้างหลังข้างหลังรอดไหม
รอดรอดรอด
ข้างหลังมีปุ่มให้กดไหม
ไปดิไปดิ ใช่มีเพียบเลย
ไปแล้วไม่อยู่แล้วอย่าให้ผีมาตรงนี้นะ
ไม่มาไม่มาโอ้มันวิ่งแล้วไปละเอาไปทางที่เพื่อนอยู่ไอชิบหายไม่รอดอุ้ยรอดว่ะล่องหนล่องหนแต่พี่ว่าไม่รอดอยู่ดีว่ะสวย
เฮ้ยทำไมมันแดง เพื่อน เพื่อนกลับไหมเพื่อน
เพื่อนกลับไว้เฮ้ยทำไม
เพื่อน นายอีนายกดอีทำไม
เอาแล้วไง
ไม่รู้จะไปรู้ไหมล่ะเออเอาไปไหนอะจะไปไหมไปทำไมมันแดงเอ๊ะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
โอเคส้มแล้วรอดหาปุ่มต่อตอนเนี้ยต้องทำได้แค่ต้องตามเพื่อนแล้วเพราะว่าความจำไม่ดีเดี๋ยวหลง
โถน่าสงสารนะเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปด้วยพี่ก็ไม่อยากอยู่ตรงกลางแล้วแม่งน่ากลัว
เออตรงกลางก็น่ากลัวแต่ถ้าแบบมาที่มันเป็นทางแยกหลายๆทางเนี่ยสำหรับหนูว่าแม่งน่ากลัวมาก
ใช่
กลัวหลงอะสิไม่ใช่อะไรหรอก
อืม นี่ไง
นี่
โอเคเหมือนว่ามันยังมีปุ่มตรงที่ด้านขวานะ แต่พี่เห็นว่ามันไอ้นี่ใช่ไหมไปมิลินบอกว่ามันแดงใช่ไหม
ใช่
ไปไหม หาเรื่องตาย
ไป เออหาเรื่องไม่อยากเล่นสินะขี้เกียจใช่ไหมล่ะ
<laughs>
เดินละเดินละเดินเดินเดิน
เอ้ย นี่ไง เพื่อนกดปุ่มแล้ว
เฮ้ยปิดประตู
เพื่อนกดปุ่มแล้ว ไป
เอาปิดปิดเปิดทำไมล่ะ
คงเหงาคงเหงา
เอาเอ้ยไม่มีอะไรเล่นเนอะ
น้องน่าจะแบบมีตุ๊กตาอะไรเงี้ย เออ ให้เล่นหน่อย
นั่นสิพวกนั้นน่าจะเหงาน่าดู
<laughs>
เกือบไม่ทันละเพื่อนนะมีตรงไหนอีกไหมสองปุ่มตรงไหนวะเนี่ย
ใช่ ประตูตรงนู้น เฮ้ย มันเหงากันหรือไงว่าปิดประตูเล่นกันเนี่ย โอ้
นั่นน่ะสิปิดเล่นบ้างไหม
<laughs> เอาปิดเล่นปิดเล่นปิดเล่น
power เหลือ56
ไอชิบหาย tower หมดก่อน
ก็เล่นกันจังโอ้ยปุ่มยอดเลย
เอ้า มึงปิดประตูอัดกันทำไมวะ มึงเหงากันยังไงวะเนี่ย
อยากใช้ power ให้หมดแน่ๆเลยละ38ละ
โอ้ยอีพวกบ้าเอ้ย
คือแบบได้เล่นตาหนึ่งจะใช้ให้คุ้มเลยใช่ไหม
มันมีสีแดงๆว่ะ ไม่กล้าไปว่ะ แม่ง
เอาเถอะมีล่องหนบ้าล่ะหรือว่าใช้ไปแล้ว
โอ้โอ้ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ที่ได้ยินเสียงหายใจของไอ้ไล่ตา
เสียงหายใจมันเป็นไง
มันแบบ <gasps> อย่างเงี้ย
คือโควิดเปล่าหายใจไม่ออก
เอ้ยนั่นดิ
เอออยู่ใกล้มันนะผมมีคนไปกดได้ไหมนะเออ
เฮ้ย กดกันได้แล้วว่ะ โคตรเก่งเลยว่ะ
เรียบร้อย
ก็ถือว่าสำเร็จเป็นลุล่วงด้วยดีมั้งนะ อาจจะตายไปหลายคนนะ
มั้ง
มั้ง
แต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่มั้ง
มั้ง มั้ง
พระ
สุดยอด โคตรง่าย ดีเตอร์เบคอนเออนี่ต้องเอาอันนี้ต้องเอาอันนี้ เอออันนี้จะได้เจอผีแบบระยันชั้นชิด
หมายความว่าไง
ก็คือแบบจะได้เจอผีไงจะได้แบบเออไอตรงแผนที่อ่ะจะได้เห็นผีจะได้ง่ายขึ้นไง
อ๋อ
ใช่ป่าวะพี่ว่าไม่ใช่แล้ว ได้อันเดิม
นี่มันเครื่องตรวจจับ
ใช่พี่ว่าไม่ใช่ละ
ทำไมมันต้องแหลมๆด้วย
นั่นดิ
พี่ว่าเมื่อกี้พี่อธิบายผิดละ มันไม่ใช่เอาไว้ที่ให้เจอผีว่ะแบบให้เห็นผีอะ
อันนี้ผีอะไรเนี่ยดำๆ
ไอ้ผีล่องหนนะ โอ้โอ้โอ้มันอยู่หลังพี่เลย
โอ้โอ้โอ้มันอยู่หลังพี่เลย
โอ้ ด่วนๆมานี่มานี่
โอ้โหแม่งน่ากลัวว่ะ
เกือบไม่รอดอ่ะเกือบไม่รอด
รู้สึกเจ็บคอเจ็บคอ
เจ็บคอ
เบื่อมากหน้าจอคอมชอบมืดเองอ่ะหัวแล้วมันก็ โถ ใครอ้วก
<laughs> ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เราวางไว้ตรงนี้ดีกว่า คืออะไรไม่รู้เอาออกไป กลับไป ไปซะ เฮ้ยเหลืออีกตั้ง 10
ไป ไปสไป
ตรงนี้น่าจะมี
โอ
เอ้า อะไรวะ
ผีอยู่แล้วแหละ
ไปกดปุ่มกันไหม
จีจะดีเหรอ
ฝั่งอะฝั่งขวา
เออนั่นดิฝั่งขวาแบบน้อยเนาะ
ผีมีตัวเดียวใช่ไหมใช่ไป
แต่พี่ มีหลายตัวพี่
พี่ บิลลี่
อุ้ยเกือบ
สรุปผีมีกี่ตัว
ผีมีสองเมื่อกี้พี่เห็นอยู่ไอหลายไอตัวไอตาเดียวอ่ะไอตาเดียวเออ
ตาเดียวมันคงไม่อะไรขนาดนั้นหรอกมั้งเพื่อน
เฮ้ย โอเค
เออ
ต้องลากมาต้องลากมา ให้เพื่อนรอดให้เพื่อนรอด
อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง
เออไป กลับไปที่เดิมกลับไปที่บ้านตัวเองไป เออ
ฝั่งนี้มีปุ่มด้วยใช่ไหมใช่
ฝั่งซ้ายเออไปไหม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  โอ้โห
เออกูเดินมาแล้วเนี่ยโอ้ยแดง
แดง
มันแดงเพราะอะไร
นั่นดิมันแดง
มันแดงเพราะผีอยู่แถวนี้หรือว่าฝั่งนู้น
อ๋อไอผีตัวเดิมไงไอผีตัวเดิม ไอผีแดงอ่ะ
งั้นเราก็ไปได้
เออไหนดูดิเขียวไหม
แดงไปเลยตอนนี้แดง
โอ้โห
ส้มแล้วส้มแล้วส้มแล้ว
โอ้โห
มืดอะ
เออว่ะ
มืดอะ
โคตรมืดเลย
ปุ่มอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
มิลิน
ดีนะไม่ได้มาคนเดียว
เราจะต้องรอดใช่ไหม เฮ้ยเขียวว่ะเขียวว่ะ
มั้ง
เฮ้ยเขียวเขียวแปลว่าโอเคปลอดภัย
โล่ง จำทางได้ใช่ไหมมาแค่นี้คุณลืมแล้วเหรอบ้าบอ
จำได้นิดนึงนิดนึงจำทางกลับมาได้แต่จำไอ้ปุ่มไม่ได้แค่นั้นแหละเออ
ปุ่มเหลืออยู่เท่าไหร่วะ
เหลืออีก3
3
ใช่ มันกลับมาเหลืองละ
ส้มอยู่ ส้มสรุปมันส้มหรือมันเหลืองฮะ
ทำไมพี่เห็นเป็นเหลืองวะ
มันเห็น ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
นี่ทางนี้ไปเอาปุ่มครับไปเอาปุ่ม
อ๋อ
เฮ้ยครบแล้วไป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 กลับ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 
กับทางที่หนูกำลังเดินใช่ปะข้างหลังอะ
ใช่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 
อะไรมันจะกลัวหลงปานนั้นพวกกู
ไม่มีผีเนาะโอเค
มาเลย
แค่มันอาจจะแดงๆก็เถอะ
มันแดงเพราะอะไร
ไอ้ผีมันอยู่หน้าประตูไง
โอเค หล่อนมานะเนี่ย ไม่ได้หล่อนเพราะน่ากลัวหล่อนว่าไหนผีนี่ผีเปล่าอะไรพวกนี้
เออใช่ เอาเอาเอา
อ้าวอ้าวอ้าว
เอา เอา
อ้าว
ไว้อะไร อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องบั๊กไงอย่าหาเรื่องบั๊กเออ
อ้าว โดนประตูหนีบเหรอ
อืมใช่มันโดนลิฟต์หนีบตาย
ไม่นะนี่คืออะไรบ้างอันนี้เหรอ
เออพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ก็กดไปงั้นแหละ
อืม
โอ้แบบนี้ ไหวไหวได้ได้ แบบนี้มันง่าย
โอเคก็ต้อง รอดให้ได้
ใช่
<sighs> อู้แดงข้างหลังนี่แดงแดงมาเชียว
เขียวไหม
ไม่ใช่ผีหรอกเนาะไอ้แดงๆตรงนู้นน่ะ
โอเค ฝั่งพี่ไม่มีผี
น้องตาแดงน้องตาแดง
โอ้ชิต
โอเค
เอ้ยเพื่อน
น่าจะกดปุ่มครบแล้ว
โอ้โหฝั่งหน้ากับขวาหมดปุ่มหมดเหลือข้างหน้าผี
โอ้
ว้าย
อุ้ยวิ่งเร็วมาก อุ้ยมันมาทางพี่ปะวะ
โอ้ยติดโต๊ะติดโต๊ะติดโต๊ะ
ไม่มาเนาะไม่มาเนาะ
เฮ้ยทำไมเร็วทำไมมันเร็วจังวะ มันไปไอ้เออเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกมันจะไปฝั่งไหนมันเหมือนมันกระตุกกระตุกอ่ะมันเร็วๆแต่มันกระตุกกระตุกโอ้โหเอาแล้ว
เออใช่ใช่มันเร็วแต่มันกระตุก
ไปไกลๆ
โอเคพี่ขอแอบก่อนพี่ไม่ไหวว่ะพี่อยู่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่
เร็วทะนอ
โอเคโอเค
กลับไปถิ่นของเจ้า
ไปไปไป
มีเพื่อนอยู่ไหม
กลับไปเลย ไม่รู้ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมี
อ้าวตรงนั้นปุ่มปะวะ
เอ้ยหรือมีวะ อ๋อไม่เออใช่
ตรงนั้นปุ่มหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตรงนั้นปุ่มหมดเลย
อ่ะอ้าวผีกลับมา
ผีกลับมาผีกลับมา กลับมาให้มาอ้วกก่อนมา
เออกลับมาอ้วกตรงนี้
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
มาแล้วมา แล้วมาแล้ว
ตาเดียวตาเดียว
น้องตาเดียวไปดูเลยนั่นแหละ
ไป เปิดได้ไหม
ไปส่วนไอ้นั่นแหละมาแล้ว
เออ
<laughs> ไอ้ตัวเนี้ยน่ากลัว
ตาเดียวหลายตาเขาเป็นเพื่อนกัน ดีที่ไม่มีแบบทะลุโต๊ะ
ถ้าทะลุโต๊ะได้ก็
กูติดโต๊ะอะ เปิดประตูให้น้อง้
เอ ย โอ้ย
เพื่อน
โอ้แม่งเอ้ย
เพื่อนไปเปิดประตูคือเพื่อนตายหมดเลย
เออเอา
เอ้า
เอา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 
คนไปกดปุ่มตายหมดเลยอะทำไมวิ่งไม่ทันเหรอ
เออนั่นดิโอเคปิดเลยปิดเลย
เออกลับไปไป
โอ้ย รอดละรอดละ
วิ่งเร็วมาก
เออนั่นดิ
ไปปุ่มเดียวเออเรียบร้อย
เออ
ไอตัวนี้น่ากลัวจริงไม่มีเพื่อนใช่ไหม
เพื่อนแม่งแบบไปกดปุ่มก็คือตายหมดเลยอ่ะโคตร
หรือไง
น่าสงสารชีวิต
เออเริ่มเหลือน้อยแล้วเราไปให้ผีแดกหัวไหม
ถ้าใจกล้านะถ้าใจกล้า
ใจกล้าพอก็เดินไปให้ผีแดกแม่งเลย
<laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
โอล่าไม่
นี่นี่นี่เอานี้เอานี้
อะไร
นี่แหละ
ไหน
อันนี้น่าจะเป็นที่เห็นผีแล้วล่ะอันนี้ น่าจะใช่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่เป็นอีเครื่องแบบล่อผีอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่น่าใช่แล้ว
อ้าว
เอา เอา
กาม
เอาเว้ย ยังไม่ทันได้กดเลยนะ
อ้าว
ไอ้
อ้าม
บ้าไปแล้วกู ไม่น่าเลย
ตรงนี้มีปุ่มเดียว
ในเวลาผจญภัยเย้
โอ้โห
My God
ผีโคตรโคตรเยอะ
หลามดวงวิญญาณ นี่ มีปุ่มเดียวใช่ไหมฝั่งนี้
ใช่ครับ
สามตัวใช่ไหม
ใช่ แม่ง
โอ้ยผีอะไรอีกวะเนี่ย ไอ้ควันควันตรงนั้นอะไรไฟไหม้อะ
เป็นแอร์เป็นแอร์ พี่อะไม่ค่อยชอบแบบเนี้ย
ปุ่มฝั่งที่มีผีปุ่มเหลือเพียบเลย
เออเนาะ เหมือนแบบเขาให้เราแบบ
ทำไมผีต้องไปอยู่ตรงนั้นด้วย
มาแล้วตาเขียว
นอนเอเลี่ยนเขียวมาแล้วอ้าวเราญาติกันนะใจเย็น
สวย
เอาเพื่อน
เพื่อนตาย
มันยังไม่โดนตัวเพื่อนเลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
โดนแล้วโดนแล้วพี่เห็นอยู่แบบแวบ โอเค
กลับไปที่ของเจ้า
สวย
นี่เราต้องระแวงผีสามตัวเลยหรือนี่
สวยงาม นั่นดิ
ไปเปล่าไปเปล่าพี่อิงเสี่ยงชีวิตเปล่า
ไม่อะ
ยาล่องหนไม่เหลือแล้ว
พี่ ยังอยากมีชีวิตต่อแล้วเปิดประตูทำไม
ชีวิตเป็นทางเดินตาม
แล้วมึงวางอะไรแล้วเปิดประตูทำไมอะ อ้าว
เอาตายได้ไง
สงสัยแบบไม่อยากเล่นไงไม่อยากเล่นก็เลยฆ่าตัวตายแม่ง
เออแบบคนเริ่มเหลือน้อยแล้วกูฆ่าตัวตายแม่ง
<laughs> ตอนนี้อยู่กัน5 คนแล้วโอ้รู้สึก
5 คนมีคนไปกดปุ่มใช่ไหมไม่ได้เหลือแค่นี้จริงๆใช่ไหม
ไม่มีคนไปกดปุ่มเนี่ยไปแล้วคนหนึ่ง
ไอ้ <laughs> ไม่น้อยจังวะ
กูใจแม่งกล้าจังวะกลับมาที่พวกเราแบบ
ผีมานี่ไอ้เครื่องที่แบบมันเป็นแดงๆที่แบบเวลาไปวางมันล่อผีใช่ไหม
น่าจะใช่น่าจะใช่
ถ้ามันล่อผีก็แบบอยากจะให้ลองมาล่อไว้ตรงเนี้ยแม่งจะได้แบบไปกดปุ่มอย่างสบายใจ ไม่มีใครมาทำอะไร
มันมีสมองด้วยอะสมองถอดสมองเลยเหรอ
สมองไอ้คนนั้นเปล่า
เออนั่นดิ
สมองไอ้คนนั้นแน่ๆเลย
แบบยอมละเออ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนแม่ง
ผีลุม
อุ้ยผีแม่งล้อมเพื่อนเออนั่นดิผีแม่งรุมหมดเลยอะ
ผีลุมปะวะ ไปช่วยเพื่อนไหม <laughs> ไปช่วยเพื่อนไหม
โอ้โห เอาช่วยตัวเองก่อนเอ้ยมันมาแล้ว
โอ้ มันเออเยี่ยม มานี่ลูกโมโมซีแบนลืนๆนี่
เออ
อะ
มัน
อะฮะ
เมื่อ
เสียงใครกินอะไร
กี้ มันกินสมอง
มันกินสมองเหรอ
เออ อะไรครับเนี่ย
เสียงแบบ
เออเสียง sound effect เหลือตัวเดียว
เหลือผีตัวเดียววิ่งไปล่อมาไปใครก็ได้
ไป
เอาพิงใจกล้าปิดประตูขังแม่งเลย
ไปไหม โอ้ย
เดี๋ยวเล่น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 
เอ้ยอย่าเพิ่งดีกว่านั่นไงแดงแล้ว
แดงแป๊ดเลยไม่ใช่ตรงประตูหรือ
เออนะน่าจะตรงประตูแหละ ไกลซะขนาดนั้น
เนาะ ส้ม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 
ประต
ไอเหลืองูก็ได้วะเหมือนผีมันกำลังมา
ใช่ผีมารอบด้านเลย
อย่าคิดแม้แต่จะกดเปิดประตูเดียวนะ
โอ้
อีตัวนี้อีกแล้วไม่เอา
อุ้ยแม่งเร็วแม่งเร็ว แม่ง
แล้ววิ่งไล่จับกับเราเหรอ
คงสนุกแหละ
ที่ของเจ้าเปิดประตูทำไมเปิด ไปที่ของเจ้าซะอย่ามายุ่งกับข้า อย่ากูเบื่อที่จะเวียนเทียนแล้วไป ไป อย่ามายุ่ง
ไป ไปสักที
อะไรวะเนี่ย เหมือนดูยังไงก็
เฮ้ยมีคนกดปุ่มครบแล้วแต่
คนนั้น เออ
ผีมึงไปสักที
เพื่อนจะกลับมาทันไหม
ผีไปสักทีเถอะครับ
เพื่อนจะกลับมาทันไหมทันแหละทัน เพื่อนมันอยู่ฝั่งไหนวะไอ้เจ้าข้างหลัง ผีไปนู่นไป
เออ
ยิงเน็ตกระตุกกระตุกนี่โอ้ยเพื่อนมาแล้วผี
โอ้
ได้โปรดมึงกลับไปเถอะเหลือแค่ไม่กี่วิเองจะอยู่ทำหอกอะไรอยู่ให้คุ้มเหรอ
มึง เออนั่นดิขอร้องนะไปเถอะ
ช่วยแล้ว หมดเวลาโอ้ยเดี๋ยว
โอ้ โอ้โห
วินาทีสุดท้ายมึงก็เอาเหรอ
เออดิ โคตรโหดเลย
เพื่อนอุตส่าห์แบบเพื่อนอุตส่าห์ไว้ใจแบบโอเคหมดเวลาแล้วแม่ง
กูจะรอดอยู่ต่อไปไหมวะเนี่ย
รอบต่อไป13ปุ่มเหรอ
ผีแม่งแบบ เอาให้คุ้มเวลาเลยเนาะ
เออไอ้เหี้ยเหลือเสี้ยววินาทีกูวิ่งไล่แม็กมาเลย <laughs> นรกบนดินมาแล้วจ้า
นี่ตรงนี้ว่าง โอ้โห
ว่าง
ไปทางนี้ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อน
เออมีกี่ปุ่มสองมีสองปุ่ม จะว่าสวยมันก็สวยนะแต่ว่ามันก็น่ากลัวแบบมันมืดอะ
สยอง ใช่ ใช่คือแบบมันสวยนะแบบเนี้ยพี่ชอบ
กลับดีกว่าผีมันทะลุมาได้แน่ๆเลย
ไป โอ้โห
แล้วกูจะไปเอ้ยมันฆ่าเพื่อน
จริงเหรอ วันมาแล้ว
เอ้ยมันเดินมาปะเนี่ย
มาแอบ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 ตรงนี้
แอบได้เหรอ
เออตรงนี้แอบได้ แต่แอบ
แดงแล้วเราจะทะลุไปได้ปะ
เฮ้ยมันกลับมามันกลับไปมันกลับไป
มืดอะมองไม่เห็น
พี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่
เราพอเรากลับไปกันไหม
ผีไอผีหลายตา
วนรอบโต๊ะยังสะดวก
มาแล้วแต่ไอผีร้องหนน่ะมาผีร้องหนน่ะมา
เอาไงดี เฮ้ย
นี่นี่นี่วนมาทางนี้วนมาทางนี้
ว้ายวนไปทางไหนยะ
มาทางนี้มาทางนี้
โอ
ไปมัน้ตามตูดมา
มาหลายตัวเลย
มันตามตูดมา โอ้ย
รอด
お前はもう死んでいる。何？
ไหม
กำลังไปมันตามตูดมา
โอ้ มาหลายตัวเลย
มันตามตูดมา โอ้ยกูไม่รอดละ พี่
รอดไหม
เสียง ไอ้เหี้ย My God ปิดคลิปเถอะปิดคลิปเถอะ
ไป ไปคลิปไม่ไหวไม่ไหวเกมบ้าอะไรวะเนี่ย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เร็วมากเร็วมากบ๊ายบาย
疲れた僕にドキドキを見せてよ。Oedo Controller 街を動かすような君の本当の歌聞かせて。Oedo Controller 僕と始めようか。君のその言葉抱きしめて。